คณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกครับลงพื้นที่นะฮะตรวจประเมินมาตรฐานหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามครับ คณะอนุกรรมการนะครับตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกนะครับนำโดยนายสมเกียรติธงศรีประธานอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่สิบนะครับพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการนางทัศนีพลชานิโกผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีครับนางอรพินทรงประสิทธิ์ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนะครับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและศูนย์บริการประชาชนได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินมาตรฐานการให้บริการของสามหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับโดยที่ผ่านมานะครับการประเมินศูนย์ราชการสะดวกเบื้องต้นแล้วเพื่อตรวจสถานที่และการให้บริการประชาชนจริงๆว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไหม ทำให้ประชาชนได้รับการบริการที่สะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่ายนะครับตามคุณสมบัติและเป้าประสงค์ของการมอบเครื่องหมายศูนย์ราชการสะดวกหรือไม่นะครับโดยสามหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามที่ผ่านการประเมินเบื้องต้นที่คณะได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินนะครับได้แก่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับสาขานาดูนการประปาส่วนภูมิภาคสาขามหาสารคามและสำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งทั้งสามหน่วยงานก็มีการพัฒนาการปรับปรุงทั้งในด้านการบริการและสถานที่ครับรวมถึงการนำเทคโนโลยีใหม่ๆการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่น่าสนใจนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนผู้มาใช้บริการเป็นอย่างดีรวมถึงบางแห่งนะฮะยังมีการบริการจัดการเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยลดปริมาณขยะเปลี่ยนขยะเป็นรายได้นำไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมและการนำของที่เสื่อมสภาพไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับกลับมาทำกลับมาใช้ใหม่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อีกครั้งอีกด้วยนะครับ
ครับซึ่งทั้งนี้ครับคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกนี้คือเป็นหนึ่งในสิบคณะนะครับที่ประธานกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวกนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีครับเป็นคนแต่งตั้งขึ้นเพื่อทำหน้าที่ตรวจประเมินมาตรฐานหน่วยงานที่สมัครขอรับการรับรองมาตรฐานให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกโดยทั้งสิบคณะเนี่ยครับจะมีการนำผลคะแนนกลับไปสรุปกัน
ครับ
นะครับซึ่งผลการตรวจประเมินมาตรฐานในพื้นที่นำเสนอคณะกรรมการอำนวยศูนย์ราชการสะดวกครับเพื่อนำคะแนนไปพิจารณา ว่าหน่วยงานใดเนี่ยจะได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือไม่และได้รับในระดับใดโดยมีทั้งหมดเนี่ยก็คือมีสามระดับครับ
ครับ
ก็คือระดับพื้นฐาน
อืม
ระดับก้าวหน้าแล้วก็ระดับที่เป็นเลิศเขาก็จะเอาคะแนนเนี่ยมาเรียกได้ว่า
ครับ
มาทำการคำนวณกัน
อืม
ดูว่าคะแนนเนี่ยถึงเกณฑ์นี้หรือยังนะครับก่อนที่จะได้เรียกว่าได้รับโล่รางวัลในแต่ละระดับไป
ครับ ครับ
ใช่ครับ
มีเสียงสัมภาษณ์ของนายสมเกียรติธงศรีครับประธานอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่สิบเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านกันครับ
เรื่องของโครงการศูนย์ราชการสะดวกเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งเป็นปีเริ่มต้น แล้วก็มีการมอบรางวัลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ก็ เกือบสิบปีแล้วนะสิบปีแล้วนะครับก็เป็นโครงการต่อเนื่องของรัฐบาลโดยมีเจ้าภาพใหญ่ก็คือสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทางกพล ร่วมกันนะครับ ก็ร่วมกันเป็นการดำเนินการที่ทางรัฐบาลมีความมุ่งหวังว่าการบริการของของภาคราชการเนี่ยต้องการให้ประชาชนนะครับ ให้ประชาชนเนี่ยสะดวกนะครับมีความสะดวกนะครับรวดเร็วนะครับเข้าถึงง่าย นะครับมีผลงานการปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับจับต้องได้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลเน้นมาโดยตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบันนะครับสำหรับปีนี้นะครับปีนี้ก็มีหน่วยงานสมัครทั้งประเทศเนี่ย สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด หน่วยนะครับทั้ง นะครับแล้วก็ผ่านการประเมินประมาณ เจ็ดร้อยกว่าหน่วยในประเมินคือประเมินขั้นต้นในเชิงเอกสารนะครับแล้วก็ทางศูนย์ราชการสะดวก กรรมการหน่วยการเนี่ยก็ตั้งคณะทำงานเป็นคณะอนุกรรมการทำหน้าที่ในการประเมินเนี่ยสิบคณะ สำหรับคณะของผมเนี่ยเป็นคณะที่สิบดูแลในหกจังหวัด ก็คืออำนาจเจริญ ยโสธร มหาสารคามอะไรในละแวกนี้นะครับในกลุ่มกลุ่มตรงนี้นะครับ ก็สำหรับการมาในวันนี้เนี่ย นะครับ ก็คือว่าเนื่องจากว่าการประเมินเนี่ยโดยปกติเราจะใช้ทาง video conference กับหน่วยงานต่างๆประมาณไม่เกินชั่วโมงหนึ่งนะครับซึ่งเรามีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับนี่เป็นกรณีที่เรามีความสงสัย นะครับมีความสงสัย หรือว่าไม่ชัดเจนในการนำเสนอของข้อมูลไม่ว่าจะเป็นปัญหาของอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ตามที่การส่งส่งข้อมูลทาง video conference นะครับ ทางเราก็คัดเลือกหน่วยงานที่เรามีประเด็นเหล่านี้ ลงมา site visit คือการมาดูพื้นที่จริงเพื่อความชัดเจนนะครับสำหรับผลการประเมินนั้นเรายังไม่สามารถตัดสินได้ด้วยคณะอนุกรรมการคณะที่สิบ ผลการประเมินนี้เราจะต้องนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาร่วมกันของคณะอนุกรรมการทั้งสิบคณะที่ตามที่ผมนำเรียนแล้วว่าคณะกรรมการหน่วยการศูนย์ราชการสะดวกตั้งขึ้นมาสิบคณะต้องผ่านการพิจารณาของสิบคณะนี้ก่อนว่าจะมีความเห็นร่วมกันว่า จะผ่านหรือไม่ผ่านจะผ่านขั้นขั้นพื้นฐานไหมพื้นฐานก็จะได้เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็เป็นตราสัญลักษณ์ศูนย์การสะดวกสีฟ้า หรือว่าจะเป็นขั้นก้าวหน้าสีเงินสีเงินหรือว่าจะเป็นขั้นเป็นเลิศ ก็คือสีทองนะครับก็อนุกรรมการทั้งสิบคณะจะพิจารณาร่วมกันแล้วก็นำเสนอเข้าสู่การพิจารณาของ คณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวกเพื่อพิจารณาในขั้นสุดท้าย สำหรับในการประเมินนะเราจะให้ สัญลักษณ์เนี่ย มีอายุ สาม ปี สาม ปีเกินนับแต่ปีประเมินนับต่อไปอีก สาม ปี โดยในช่วง สาม ปีเนี่ยเราไม่ทิ้งนะครับ ทางทางสำนักนายกและกพลเนี่ยก็จะมีการส่งคณะอนุกรรมการลงมา surprise check surprise check ก็คือการมาดูโดยไม่บอก อย่างนี้เรามา site visit เราบอกล่วงหน้านะครับแต่ถ้า surprise check นี่คือไปโดยไม่บอก ไปโดยไม่บอกเนี่ยเราก็ไปตรวจเช็คว่าคุณยังรักษามาตรฐานเหมือนวันที่อนุกรรมการมาประเมินหรือไม่นะครับถ้าไม่สาระไม่สามารถรักษามาตรฐานไว้ได้เนี่ยเราก็จะเสนอถอดถอน